อันนี้เตรียมไว้เมนูนี่มันสิเฮ็ดแหนม ค่ะให้มันเย็น แล้วก็สิบี้ ทอดไปแล้วยังทอดอยู่ เตรียมของไว้แล้ว เมนูมื้อนี้ มีปีกไก่นำ ปิ้งปีกไก่ ผักพัน
เป็นเป็นวันที่หาได้เนาะ birthday คำหลาย
มา เบิ่งเพลงเป็นน้ำ
เป็นประจำเดือนนะบอก birthday มาเป็นประจำเดือนได้
ใส่ มีเท่านี้ว่ะ sister โอ้เอาไว้ตู้เย็นน้ำ กุ้งแช่น้ำปลาตัวนี้
ตอนเฮ็ดระบ่อันนั้นน่ะบ่ทาย
เบียร์โคโรนา ออกไปนอกเด้
มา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 นี่ละ sister ตอนนี้คือตอนนี่ลามันก็เช็คไปหาว่ามาหาก็ตอบมึงเต้านี่ นายบอกว่าเป็นแล้วนี่บัด
นี่
มันบอกว่าสว่า hi hi Kate, sorry about my
ดีดีแล้วละบัดนี้ยังสิผสมเข้ากัน
เราอยากเริ่มยังข่อยเริ่มก่อนว่าเคยขี้อาย อ่าแต่ว่า uh, I I want to let you know I can only work from เขาบอกว่าข่อยข่อยเฮ็ดได้แต่มื้อวันจันทร์เปิดหาหาโมงสิบห้า อันนะ
อันนี้แม่ครัว
อืมฮัลโหลฮัลโหล
แม่ครัวผู้เฮ็ดอนามเฮ็ดอนาม
แหนมเข่า
แหนมข้าวแหนมข้าว
ทำมากับมือพร้อมด้วยขี้มือ
กินมือมีโอกาส
บอพอใส่สุกมืออยู่
ข้าศก
สามสะอาดสี่สกปรกเนาะ
ใส่สมแล้วจะสมแทงใหญ่ๆสามแทงแต่ก็ยังบ่สมพอต้องได้เติมมะนาว
ได้ได้เนาะ
คิดอยู่
ไปอ้อมโลกแน่เนาะไล่นี่เนาะ
ไปอ้อมโลก <laughs> โอ้เป็นตาแซ่บแล้วเป็นตาแซ่บแล้วเป็นตาแซ่บแล้ว
นะที่เรา เอาน้ำปลาเอาแป้งนัวมาซีดบัดนี้
น้ำปลาแป้งนัวมาสิสเติมคนเติม
มาก่อนวันนี้ค่อยใส่เบค
โอ้ ในนี่แมน ปิ้งไก่นะจ๊ะ กำลัง ฮ้อน
น้ำปลาไปนัวอยู่ช่วงละจอย
ซ้ำใหญ่ๆนะเนาะ
อ๋อเดี๋ยวสิตักให้ ไอ้คนน้ำน่ะแม่
ว่าแล้วถ่ายคนนะวะถ่ายเข่าให้มามีลูก
ไอ้คนเข้ากล้องน้ำ มาสิเอา snapshot
ถ่ายเข่าให้มามีเลย
โอเค your turn
อย่ามาพี่ถ่ายแต่เข่านี่เออ
อืมไปพุ่นไปพุ่น
เอาคนซีมคนซีม
โอเค
เออแซ่บแห้งกันบ่ ยกโป้
เจ็บหลาย
ดูดมือพร้อม
นั่นละ
ปิ้งอีกบ่ไก่ฮะ Sister ปิ้งอีกบ่ไก่
เอาเอาจับแม่จับแม่
บ่เสียไปพุ่น
Wait, can I have it? She calls. She calls you my friend.
ปะสมมือเลย
เนี่ยถึงเวลาลงมือแล้ว ถึงเวลาลงมือแล้ว ทอดหมักเป็ดเป็นแต่แซ่บบ่ ผัก มื้อนี้ลืมเอาขากล้องมา มาเฮือนน้องสาว บ่มีขากล้องกะ
ว้า อันนี้บ่ต้องอันนี้กับ you know don't show it.
No, it looks good. ปิ้งไก่
I mean, like the whole thing, you know what I'm saying?
อ่า กุ้งแช่น้ำปลาแต่ว่าเห็นหอมหลายคนกุ้งเด้อ
เอียเอียเอาไปเอิญพ่อตูแม่ตูเหรอปะ
แต่ว่า บ่เป็นหยัง แซ่บ แซ่บกินแล้วเบิดไปแล้วจานหนึ่งแล้วกุ้งแช่น้ำปลา แซ่บอีหลี
See how it see?
<laughs> I see, I see. It looks good. Okay.